สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่คือเรื่องเวลานะคะ ก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่ครูขอทบทวนเรื่องเก่าก่อนนะคะ เวลาเนี่ยปกติแล้วเวลาจะมีเป็น2ช่วงคือเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนมาดูเวลากลางวันก่อนนะคะเวลากลางวันครูจะแทนเป็นสีส้มนะคะ เวลากลางวันเราจะเริ่มตั้งแต่6นาฬิกา7นาฬิกา8นาฬิกา9นาฬิกา10นาฬิกา11นาฬิกา12นาฬิกาหรือตอนเที่ยงถูกไหมคะจากนั้นเมื่อเป็น12นาฬิกาแล้ว ก็จะเป็น13นาฬิกาคือบ่ายโมงถูกไหม14นาฬิกา15นาฬิกา16นาฬิกา17นาฬิกานะคะเพราะฉะนั้นช่วงเวลากลางวันเราจะนับตั้งแต่6นาฬิกา จนถึงก่อน18นาฬิกา ก่อน18นาฬิกาหมายความว่าอย่างไรก่อน18นาฬิกาเลขที่ก่อน18ก็คือเลขเท่าไหร่คะ เลข17ถูกไหม ก่อน18นาฬิกาเนี่ยอาจจะเป็น 17นาฬิกา50นาทีก็ได้หรือ 17นาฬิกา59นาทีก็ได้เพราะมันคือก่อน18ถูกไหมคะ ต่อมาดูเวลากลางคืนเวลากลางคืนครูจะแบ่งเป็นสีม่วงใช้เป็นสีม่วงนะคะ กลางคืนเมื่อกี้กลางวันเราจบที่17นาฬิกาถูกไหมคะ กลางคืนเราจะนับตั้งแต่เลข6เลข6ของเราเมื่อเป็นกลางคืนจะเป็น18นาฬิกาค่ะ จากนั้น ก็จะเป็น19นาฬิกา20นาฬิกา21นาฬิกา22นาฬิกา23นาฬิกาแล้วก็เป็น24นาฬิกาหรือเที่ยงคืน บางครั้งเราจะไม่เรียกเป็น24นาฬิกาเราอาจจะเป็น0นาฬิกาก็ได้นะคะโอเคไหมจากนั้นเราก็จะเป็น ตีหนึ่ง ก็คือ1นาฬิกา2นาฬิกา3นาฬิกา4นาฬิกา5นาฬิกานะคะเพราะฉะนั้นเวลากลางคืน จะนับตั้งแต่ สีม่วงของครูค่ะ18นาฬิกา จะนับตั้งแต่18นาฬิกาจนถึง ก่อน6นาฬิกา ก่อน6นาฬิกา ก่อน 6 นาฬิกาหมายความว่าอะไร ก่อน 6 นาฬิกาของเราก็อาจจะเป็นตี 5:40 ก็ได้ ถูกไหม 5:40 นาทีก็ได้ เพราะคำว่าก่อน 6 ก็คือเลขอะไรคะ เลข 5 เนาะ ก็คือ 5 นาฬิกา หรือจะเป็น 5:59 ก็ได้ เพราะมันยังไม่ 6 นาฬิกานะคะประมาณนี้การแบ่งเวลากลางวันและเวลากลางคืนนะคะ มาดูแบบฝึกหัดกัน ข้อนี้เขาบอกว่าให้วาดเข็มนาฬิกาเวลา 13:20 นาทีนะคะ 13 นาฬิกาดูตัวแรกก่อน 13 นาฬิกาคือกลางวันหรือกลางคืนเอ่ย 13 นาฬิกา 13 นาฬิกาคือกลางวันถูกไหมคะ กลางวัน รู้ได้ไงว่ากลางวัน นี่ไง เมื่อกี้ที่เราทบทวนไป กลางวันของเราคือตั้งแต่ 6 นาฬิกาจนถึงก่อน 18 นาฬิกาถูกไหม ข้อนี้เขาบอกว่า 13 เขาอยู่ระหว่าง 6 จนถึงก่อน 18 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกลางวัน
แล้วชื่ออะไรคุณ
13 นาฬิกาอยู่ตรงไหน 13 นาฬิกาเราจะแทนด้วยเข็มสั้นนะคะ เข็มสั้น 12 อยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ ถัดไปเลข 1 ก็ต้องเป็น 13 ถูกไหมอันนี้เป็นเข็มสั้น ต่อมานาทีของเราต้องเป็นเข็มยาวนะคะ 20 นาที เวลาเรานับเป็นนาที 1 ช่องตรงนี้ 1 ช่องตรงนี้เราแทน 5 นาที 5 นาทีนะคะ เราต้องการ 20 นาที ตรงนี้ 5 นาที บวกอีกนี้เป็น 10 บวกตรงนี้เป็น 15 บวกตรงนี้เป็น 20 เพราะฉะนั้น 20 นาที เข็มยาวของเราต้องชี้ที่เลข 4 นะคะ เข็มยาวของเราต้องชี้ที่เลข 4 เราก็จะได้หน้าตานาฬิกาแบบนี้ค่ะ 13:20 นาที เข็มสั้นชี้ที่เลข 1 เข็มยาวชี้ที่เลข 4 โดยที่เป็นเวลากลาง
S U
วัน เป็นเวลากลางวัน
S
ต่อมาดูข้อต่อไปค่ะ 10:55 นาที 10:55 นาทีเป็นเวลาอะไรเอ่ย เวลากลางวัน ถูกไหมคะ เพราะกลางวันเราเริ่มตั้งแต่ 6 จนถึงก่อน 18 ถูกเปล่า 10 ของเราเนี่ยอยู่ช่วงนี้พอดีเลย เพราะฉะนั้น ตรงนี้คือเข็มสั้นนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลข 10 เลยง่ายๆ ต่อมาเข็มยาว 55 นาทีค่ะ 55 นาทีหนูก็เริ่มนับตั้งแต่ตรงนี้ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 เพราะฉะนั้น 55 นาทีของเราต้องเอาเข็มยาวชี้ที่เลข 11 ได้แล้วค่ะ หน้าตานาฬิกาของเรา 10 นาฬิกา 55 นาที เป็นเวลากลางวันนะคะ ต่อมา 14 นาฬิกา 15 นาที อันนี้เป็นกลางวันหรือกลางคืนเอ่ย ก็ยังเป็นกลางวัน เพราะกลางวันเราเริ่มตั้งแต่ 6 จนถึงก่อน 18 ถูกไหม6 จนถึงก่อน 18 นาฬิกา14 เขาจะอยู่ระหว่างนี้เนาะ 14 นาฬิกา ตรงนี้เป็น 12 ถูกไหมคะ อันนี้ก็ต้องเป็น 13 อันนี้ก็ต้องเป็น 14 เข็มสั้นชี้ที่เลข 14 ค่ะ ครึ่งแรกจะเป็นเข็มสั้น ครึ่งหลัง 15 นาที 15 นาทีนับเริ่มจากตรงนี้ค่ะ ทีละ 5 นาที 5 10 15 ชี้เลย 5 10 15 เข็มยาวอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมา
นภาพรศรีธงชัย
ดูตรงไหนดี อันนี้บ้าง 23 นาฬิกา 50 นาทีเป็นเวลาอะไรเอ่ย กลางคืน ทำไมถึงเป็นกลางคืน เพราะกลางคืน เราเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกาถูกไหมคะ จนถึงก่อน 6 นาฬิกา กลางคืนเริ่มที่ 18 ตอนนี้ของเราเป็น 23 เราเริ่มจากตรงนี้ถูกไหมคะ เลข 6 ของเราคือ 18 ถูกไหม ต่อมาเลข 7 ก็ต้องเป็น 19 20 21 22 23 เพราะฉะนั้นเข็มสั้นเราจะชี้ตรงนี้ค่ะ 23 นาฬิกา ต่อมา 50 นาที นับเพิ่มไปทีละ 5 ค่ะ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 เพราะฉะนั้น 23 นาฬิกา 50 นาทีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ โอเค
ยศกร
เอาข้อไหนอีกดี
บัณฑิตชาติ รศักดิ์นาชัย
อ่ะ สมมุติครูต้องการเวลา 19นาฬิกา
ธนชัยคง
56
นิสาชนไพโรจน์
นาที 19นาฬิกาแสดงว่าเป็นเวลากลางคืนถูกไหมคะ กลางคืนเราเริ่มนับตั้งแต่ 18นาฬิกา เลข 6 ตรงเราของเราตรงนี้คือ 18นาฬิกา อยากได้
ถ้างั้นวันนี้เนาะเรามา
19 แสดงว่าเข็มสั้นของเราต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ
อันนี้ก็เราเรียนไปแล้วเนาะ
19นาฬิกา
การใช้
ต่อมาเราต้องการ
เรียนหรือยังภาษาอังกฤษี
56 นาท
คำแรก
56 นาที นับเพิ่มไปทีละ 5 ค่ะ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 แต่เราอยากได้
เราไม่ได้สอนเรื่องระเบียบ
56 50 เราอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าอยากได้ 56 เราก็ขยับมาอีก 1 ขีดเนาะ ตรงนี้จะเป็น 56 นะคะ ถ้าอยากได้ 57 ก็ขยับมาอีก 1 ขีด ตรงนี้เป็น 57 ถ้าอยากได้ 58 ก็จะเป็นขีดถัดไปเป็น 58 โอเคนะคะ ข้อนี้อยากได้ 56 เพราะฉะนั้นเข็มยาวของหนู ต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ จิ้มตรง 56 แบบนี้ มันจะอยู่ใกล้กับขีดแรกตรงนี้ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวดูหน้านี้ไปคร่าวๆ
ประมาณนี้นะคะ 56 เนาะ
อาจารย์ช่วย a an กับ an
ต่อมา
เอาไว้นำหน้าคำนาม
สมมติครูอยากได้ 4 นาฬิกา 23 นาที
เอาไว้หน้าคำนาม
4 นาฬิกาเข็มสั้นของเราก็ชี้เลข 4 เลยค่ะ
มีวิธีการใช้
23 นาที นับเพิ่มทีละ 5 5 10 15 20 อยากได้ 23 ถูกไหมคะ
คำพยัญช
20 เราอยู่ตรงนี้
นะว่าเขียนว่ายังไงเขียนกอไก่ขอไข่งอกับ
นับไปอีก 3ขีด 21 22
an เอาไว้นำหน้าคำนามที่ออกเสียง
23 นี่
แต่เป็นคำนามเอกพจน์นะ
21 22 23
ออกเสียงสระเสียงสระ
แสดงว่าตรงนี้คือ 23 นาทีลากเข็มยาวมาค่ะ
เอ
ตรงนี้
eye
23 นาที
umbrella อะไรอีก
23 นาทีนะคะ
คือที่มันส่วนใหญ่มันจะเขียนด้วย A E I O U นำหน้านักเรียน
ประมาณนี้นะคะ
ที่เขาบอก we use the ส่วน the นะคะ
ขอบคุณค่ะ